คนกลับมาคนกลับมาพบกับก๊อตจิเมย์อีกแล้วนะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมละครสั้นเรื่องนินจาหากินขี้นะคะ ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ยวันนี้ห้องน้ำฉันมีขี้ไหมนะ วันนี้ห้องน้ำฉันไม่มีขี้เลยแฮะ ไม่มีขี้เลยห้องน้ำฉันสงสัยต้องไปหาห้องน้ำเพื่อนข้างบ้านเพื่อมากินขี้แล้วแหละ อือหือ กระโดดขึ้นหลังคารอดูให้เพื่อนข้างบ้านมันออกจากบ้านไปก่อน ฉันเป็นนินจาฉันต้อง ดูว่าเพื่อนข้างบ้านมันจะออกจากบ้านเมื่อไหร่นะ เฮ้ยได้เวลาออกจากบ้านแล้วสินะฉันต้องไปทำงาน ว่าแต่มีแมวแดงบนหลังคาฉันด้วยเหรอ น่าจะไม่ใช่แมวแดงหรอกเนี่ย มันน่าจะเป็นมดดำมากกว่ามั้ง ขี่รถออกไปทำงาน ที่ทำงานฉันอยู่ใกล้ๆนี่เอง ซึบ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  รีบๆเข้าไปทำงานดีกว่า ซึบซึบกระโดด ผมมาทำงานใหม่ครับบอส น่าจะเนาะ ทางสะดวกแล้วสิเราได้เวลากินขี้ ชืบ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  แต่ดูห้องน้ำมันก่อนฉันยังไม่รู้ห้องน้ำมันอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไม่ใช่ห้องน้ำมันนี่หว่า อืม กลิ่นขี้โรยมาแต่ไกลเลย โอ้ยห้องนี้แน่ว้าวขี้เต็มเลย สงสัยมันจะบ่อยนะขี้บ่อยนะแกเนี่ยเออกินดีกว่า อืมอร่อยจังเลย อร่อยมากกินขี้เสร็จแล้วเกลี้ยงด้วยรีบกลับบ้านไปดีกว่า
ไปบ้าน พ่อหนุ่มหัวเขียว
ไป ไปบ้านพ่อหนุ่มหัวเขียวกันเลย เวิร์บฉันจะดู
แต่ว่าขี้มันน้อยนะ
มันมีคนไหม
นี่
เอิม มันมีคนอยู่ ต้องรอให้มันออกไปทำงานข้างบ้านแน่ๆขึ้นหลังคาเหมือนที่เราเคยทำรอดูว่ามันจะออกไปไหนไหม เฮ้ยทำงานนี่มันเหนื่อยจริงๆเลย เออเหนื่อยมากงานมันต้องเยอะเหลือเกิน งานโคตรเยอะเลยจะไปทำอะไรวะน่ะ ชึบชึบชึบ อือ เฮ้ยต้องไปขี่รถซะหน่อยแล้ว ชึบโอ้ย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  การเดินนี่มันพะเวตะเพจริงๆเลยรถเลยรถ ขึ้นไปขี่ดีกว่า เจอ เจอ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  ฉันมารับแกนะเพื่อนนะ แล้วแกโวยวายด้วยนาย ชืบไปไปโรงพยาบาลกันเถอะนายได้ยินได้ข่าวว่านายปวดขี้ทุกวันเลยนะ เอ้ยถึงแล้วชึบ ลงมาเลย โรงพยาบาลขี้แตก เดี๋ยวจะไปถามคุณหมอ คุณหมอถามมันดู คุณหมอครับช่วงนี้ผมขี้แตกบ่อยมากเลยครับจะมีวิธีแก้ไหมครับคุณหมอครับ ไม่มีหรอกเจ้า ทางสะดวกอะจ้า ทางสะดวกได้เวลาขึ้นโถขี้มาแล้ว นี่มันห้องครัวนี่หว่าลืมคุย ชึบชึบชึบนี่ใช่ไหม อีตัวเขียวๆนี่น่ากินจัง กินมันดีกว่าอืม อร่อยอร่อย อึ๊บยำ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 ฉันไปหาตัวเขียวๆกินก่อนดีกว่าเผื่อมันเป็นอึอืมแกนอนหลับอยู่เหรอฉันก็หมับแกสิครับ ในถังขยะก็มี อาย อีหลี
อยู่ข้างนอกก็มีเยอะเลยจ้ะ
เออ เรามากินยังเนี่ย
ยัง
ไม่มากินฉันก็จะกิน เข้าไป
เป็น
ลายนี้เสร็จแล้วต่อไป ข้างบนบ้านตัวอะไรนะ
เบียร์ได้กินข้าวแล้วสิ
ไม่ได้กินจ้ะ
เออบินขึ้นไปเอามัน ฉันเป็นนินจานี่นะ ฉันก็จะ ไปหาอีตัวเขียวๆกิน เจอแล้วอีเขียว
พากันไปใส่เดี๋ยวพากันเล่นอยู่นี่เด้อล่ะ เห็นบ่เปียก
งำงำงำ
จ้า
เมย์ก็จะเล่นอยู่นี่แหละ น่าอร่อยจุงกระเบยอืมกินกินมัน อร่อยมากๆ ไปดูข้างบนบ้านดีกว่ามันจะมีสักตัวไหม อยู่ไหนอีกอะ
อุ่นบ่แบ่งเลยติล่ะอุ่น อุ่นบ่แบ่งติพ่อบ่แบ่งอุ่นติ
มันอยู่ไหนอีก
ไงลูกเขา
มันเอาไม่ได้เนี่ยฉันกินไม่ได้ เป็นสัตว์เลี้ยงไม่ใช่อาหารนี่นา กินที่ รอร้านอาหารฉันต้องแอบย่องเข้าไปใช่ไหมเนี่ยเพราะคนมันเยอะตลอดเวลาเลย ฉันทำไปไปซื้ออาหารดีกว่า โอ้ยแม่ค้าคะขอเข้าห้องน้ำบ้านแม่ค้าหน่อยได้ไหมคะ เออเข้าไปเลยเจอแต่ระวังนะขี้มันเยอะซะด้วยเนาะ ทางสะดวกเลย
เกือบเจอมาแล้วนี่
อืมอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยแล้วหมดแล้ว สำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่องก๊อตจิเมย์ด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบาย